สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ 6ถ้วยค่ะ 5ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่4ดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ และมีไพ่ของชาวธาตุลมด้วยนะคะ มิถุนตุลกุม นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกบางคนเนี่ยอาจจะ มีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามานะคะ คนเก่าในที่นี้อาจจะเป็นเก่าแบบ puppy love ไปเลยก็ได้นะคะ หรือเป็นคนเก่าที่เขาเรียกว่า เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจมามากๆจนคุณ move on ไม่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เป็นคนเก่าที่เป็น รักฝังใจแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีการกลับเข้ามาเนาะ หรืออาจจะเป็นพลังงานใหม่ค่ะ ที่เป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ เข้ามาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณรับไมตรีนะ แต่ยังไม่ได้รับความสัมพันธ์ ประมาณว่าเป็นเพื่อนได้ เป็นพี่เป็นน้องได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณยังไม่พร้อมที่จะแบบเปิดใจ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Tower ค่ะ ไพ่คิงถือดาบ ไพ่สี่ถ้วย และเป็นไพ่ 7 ดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มันมีพลังงานเข้ามาจริงๆนะ แต่มันรู้สึกว่าคุณจะปฏิเสธอะ คุณจะปฏิเสธไม่ตอบรับความสัมพันธ์ใดๆ นะคะ คุณชัดเจนมากๆเลยว่า เรายังไม่พร้อมที่จะก่อร่างสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ แผลในอดีตที่ผ่านมาที่ ในจิตใจคุณมันยังมีซากปรักหักพัง ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะเริ่มต้นตั้งเสาเข็มใหม่ได้อะ ประมาณนั้น นะคะ คุณเลยเลือกที่จะปฏิเสธ แล้วก็ ไม่ได้มีความไว้อกไว้ใจใครเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าเข้ามาคุณไม่ไว้ใจเลย คุณระแวงไปหมดเลยอะไรประมาณนี้ด้วย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครค่ะ อยู่ในสถานะไหนนะคะ ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่9ถ้วยนะคะ The Star ค่ะ 10 ไม้เท้าค่ะ สี่เหรียญ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ มันไม่ใช่ว่าเป็นความกลัวนะ แต่มันเป็นความระแวง ไม่ไว้ใจ นะคะ แล้วก็คุณคิดว่าคนคนนี้น่าจะมีคนเข้ามาเยอะแยะ เขาน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วเป็นคนที่มีความชายเป็นของตัวเองเนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีแรงดึงดูดนะคะ ซึ่งถามว่าคุณชอบไหม ชอบแหละค่ะเนาะ ตรงสเปคแหละ แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณไม่กล้านะ มีความกลัวแล้วก็มีความไม่ไว้ใจ นะคะ มีความระแวงแหละเนาะ เลยทำให้ ชาวธาตุน้ำเองเนี่ย มองว่าคนคนนี้ น่าจะ ไม่ work ที่จะเข้าใกล้ มันคืองานหนักอะค่ะ ถ้าหากว่าให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิต นะ หนักในที่นี้ก็คือหนักอกหนักใจด้วยนะคะ แล้วก็หนักในส่วนของความรู้สึกนะคะ เพราะมันรู้สึกว่าตัวชาวธาตุน้ำเองเนี่ย ถ้าหากว่าคนคนนี้ทำให้ชาวธาตุน้ำแบบรู้สึกหวั่นไหวได้ คนอื่นก็คงหวั่นไหวกับเขาไปด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วชาวธาตุน้ำก็แบบว่า พยายามหักห้ามตัวเองไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึง คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะ 6 เหรียญนะคะ Chariot ค่ะ Hangman เป็นไพ่ Justice ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงเนาะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ มีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขา เหมือนเขาอยากเข้ามาในชีวิตคุณ อยากช่วยเหลือ อยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น supporter ให้กับคุณอะ ประมาณนั้น เขารู้สึกว่า เขาถูกใจ เอ็นดู อยากช่วยเหลือ อยากเป็น supporter ให้จริงๆอะนะคะ ตรงนี้ ประมาณนั้นค่ะ เป็นความรู้สึกที่น่าอบอุ่นนะคะ เป็นความรู้สึกอุ่นๆ ที่เขารู้สึกกับคุณเนาะ ไม่ใช่ความรู้สึกร้อนรน หรือว่าแบบเย็นชาใดๆนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขานะคะ ที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ค่ะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะ The Fool ไพ่ 9 ไม้เท้า มีแต่ไพ่ของความหวาดระแวง ไม่มั่นใจ ไม่ไว้ใจเนาะ ไพ่ Hermit ค่ะ และเป็นไพ่ World นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ตัวคุณจะไม่ไว้ใจใครทางนั้นแหละ เนาะ ตัวคุณจะขอแบบ ขออยู่เงียบๆ ขออยู่คนเดียว ไม่ข้องแวะอะไรกับใคร ไม่เข้าไปหาใครแล้ว ขอร้องอย่าเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณจะมีโลกส่วนตัวสูงมากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะ 2 ไม้เท้า 5 ดาบ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Empress ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่าคุณรักตัวเองอะดีแล้ว ไม่เป็นไรถ้ายังไม่พร้อม นะคะ เอาชนะใจตัวเองก่อน รักตัวเองก่อน อยู่กับตัวเองก่อน ดีแล้วค่ะ นะคะ ประมาณนั้นเนาะ เป็นกำลังใจให้คุณเข้มแข็งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่มาอัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ